วันเสาร์นะคะ บ้าอีกแล้วค่ะ เข้าครัว ตื่นมาตอนเช้า <laughs> ว่าจะไม่ถ่ายทอดไลฟ์สดเนาะทำวิดีโอไว้รอโพสต์ ปรากฏว่าวันนี้ลูกชายยังไม่ตื่น ก็เลยโอเค เดี๋ยวทำปาท่องโก๋โชว์เลยละกันมันโตแล้วเอาแบบไลฟ์สด on เลยละกัน เดี๋ยวคลิปวิดีโอที่ทำแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยนะคะหัวยุ่ง <laughs> ยังไม่แต่งหน้าสด นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูปาท่องโก๋ที่แอนได้ทำไว้นะคะ เมื่อวานนี้ทิ้งไว้หนึ่งคืนเข้าตู้เย็นไว้แล้ว เกินหกชั่วโมง มันก็จะโตแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันโต แป้งมันโตแล้ว เปิดผอบพบปาท่องโก๋ค่ะ อุ้ย <laughs> นี่ค่ะ มันโตแล้วนะคะ โอเค ไอวิดีโอที่ทำไปแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยนะคะ ยังไงก็ลูกยังไม่ตื่นว่าง ลูกตื่นแล้วกวน <laughs> เดี๋ยวรอก่อนทำให้แม่ย่าแม่ย่าก็ชอบทานด้วยนี่นี่ confirm confirm ที่อร่อยไหมเทโบไหม confirm
อะไร
อร่อยมาก <laughs> กุ๊กกูไปไหนกันหมดคะ โอเค วิธีการนะคะ เราก็วางภาชนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ ยังไม่มีคนเข้ามาดู ถ่ายทอดไปก่อนแล้วกันอ่ะมันจะเห็นอะไรเลย เห็นไหมเนาะโอเค เห็นง่ายกว่าอืมเราก็โรยแป้งนะคะ ลงไปในพลาสติกที่เตรียมรอนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แป้งเค้กนะคะ เมื่อวานเราก็ใส่แป้งตัวนี้โรยลงไปนะคะ โรยให้ทั่วก่อน แล้วก็ทำการ นี่นะคะ แป้งปาท่องโก๋ที่ทำเมื่อวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอนทำปาท่องโก๋ค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นคนแรกที่เข้ามารับชมค่ะ ปาท่องโก๋ทำเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบไทยนะคะ สวัสดีค่ะ ปาท่องโก๋ค่ะ นี่ แล้วก็เมื่อวานแอนทำไลฟ์สดไว้ ทำวิธีการสูตรในการทำปาท่องโก๋กินเอง เพราะว่าเมืองนอกไม่มีขายค่ะ แล้วก็ก็เลยบอกสูตรเพื่อนๆเมื่อวานไลฟ์สดไปแล้ว วันนี้ ต้องดูลูกชายตื่นยัง แล้วก็พอมันโตแล้วแอนก็เลยมาทำ <laughs> มีโจ๊กด้วยนะคะ โจ๊กซองสั่งมาจากเมืองไทย เอามาต้มอยู่ รอกินโจ๊กกับหมู โจ๊กหมูกับปาท่องโก๋เกียวค่ะ <laughs> อยู่เมืองนอกทำเป็นทุกอย่าง อยู่เมืองไทยซื้อเอา อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวดูสูตรนะคะ แป้งโตแล้ว แล้วก็ทำการเจาะตรงกลาง เจาะ เจาะ เจาะให้รูอากาศมันหาย ให้มันออกนะคะ ใส่ประแจไปใส่ประแจ ให้ด้วยนะครับอ๋อขอบคุณค่ะประแจประแจคืออะไร <laughs> อันนี้เราก็ทำการ หยิบออกมานะคะเอ่อค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมอย่างน้อยก็มีหนึ่งอ๋อโอเคเข้าใจแล้วประแจ <laughs> ค่ะ วันก็สรรหาทำค่ะ แต่ก็ดีนะ <laughs> มีอะไรให้ทำค่ะพี่อยู่เมืองนอก หยิบแป้งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ทำการ คลึงแป้งนะคะนวดการนวดแป้งมองเห็นไหมคะอันนี้หนูก็ ทำการนวดแป้งล้างมือก่อนนะคะใส่ถุงพลาสติกก็ได้ ค่ะพี่เอกับพี่จุ๋มขอบคุณนะคะพี่เอกับพี่จุ๋ม หนูก็ไลฟ์สดไปเรื่อย <laughs> ทำวิดีโอก็ ไม่ค่อยมีคนชม <laughs> ทำไลฟ์แล้วกันเห็นกันสดๆนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมหนูก็ เอาช่วงเวลาลูกหลับลูกยังไม่ตื่น มาไลฟ์สดโชว์ตอนแรกบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ไม่ไลฟ์นะเออยังไม่ตื่น ก็ทำการ คลึงแป้งนะคะอันนี้แอนไม่เคยทำแบบประกบเป็นปาท่องโก๋แบบประกบนะแอนดูตามสูตรเขาก็เลยทำเป็นเกลียวตลอดเดี๋ยวจะลองปาท่องโก๋แบบประกบรอดไหมไม่รู้นี่สวยไหมคะ แบบนี้ รับไหมคะแอนมีโจ๊กด้วยนะ เดี๋ยวเราต้มอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เก่งมากขยันไปคอมเมนต์ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> หนูก็ไม่ค่อยได้ไปแวะหาใครเท่าไหร่ไงแบบ กระโดดไปกระโดดมา <laughs> เลี้ยงลูกอันนี้เสร็จแล้วได้ใช่ไหมคะก็ทำการตัดนะคะ ขนาดเท่าไหร่ล่ะจำไม่ได้ละเอาเอาตามตามถูกใจแล้วกันนะคะ ก็ทำการตัดแป้งนะคะ ครั้งที่แล้วแอนก็ถ่ายทำ เก็บเป็นวิดีโอลูกก็มาป่วน <laughs> อยู่หน้ากล้อง ทำการตัดแบ่ง รับปาท่องโก๋ไหมคะเนี่ยถ้าขายได้นะคะก็คงจะดีจะได้มีรายได้พิเศษเพิ่ม มันไม่เหมือนเมืองไทยไง อยากจะตั้งร้านขายอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงได้เงินละ แล้วกลับไปนอน ทำอย่างอื่นอ่านหนังสือนู่นนี่นั่น อยู่ที่เมืองนอกก็เห็นมีเพื่อนทำแต่ซูชิกับร้านอาหารไทยไม่เห็นมีงานอื่นที่ทำเลย ภาษาก็ไม่เก่งไม่ได้ละค่ะ คลิปสั้นได้คนติดตามจ้ะใช่ค่ะ หนูอะ ทำคลิปสั้น work สุด ส่วนคลิปยาวนี่ก็ต้องใช้อาศัยแบบวิ่ง วิ่ง <laughs> วิ่งไล่จับ อ่าอันนี้อันนี้นะคะ แล้วก็ทำการตัด อันนี้จะลองทำแบบปาท่องโก๋ติด ปาท่องโก๋คู่ดูไม่ไม่เคยลองนะคะ ได้ไหมเดี๋ยวลองดูสักสักหนึ่งแผ่นเนาะ อืม อันนี้ เดี๋ยวจะลองดู อันนี้ไม่เคยลองนะคะ แต่อันอื่นจะทำเป็นปาท่องโก๋แบบเกลียวนะคะ ก็หั่นไปค่ะ ตอนนี้มีผู้รับชมหนึ่งท่านน่าจะเป็นพี่จุ๋ม กับพี่เอนะคะ เห็นอยู่หนึ่งท่านวันนี้ ขอบคุณนะคะ ของหนูก็ ช่วงเวลา ถ้าลูกอยู่บ้านก็เล่นไม่ได้ เล่นกับลูก ลูกไปเรียนก็เอาเวลา อ่าน <laughs> อ่านสอบ จะสอบเอาวีซ่า สัญชาติก็ยากเกิน <laughs> ถ้าได้อะไรก็เอามาเถอะ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาบอกว่าวิธีการนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองทำเป็นปาท่องโก๋แบบ เอ่อ อะไรนะ เขาบอก ปาท่องโก๋คู่อะ แต่ไม่เคยลอง เดี๋ยวจะลองดู ถ้าปาท่องโก๋เกลียวเนี่ยนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ด้วยการทำ <laughs> พี่จุ๋มกับพี่เอ๋อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมคะ ของพี่จุ๋มกับพี่เอ๋ทำแต่วิดีโอกับคลิปสั้น ก็ทำการยืด ยืด ยืดแป้งอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่สวยก็อย่าว่ากันเนาะ มันก็ไม่ใช่ คนขาย แต่หากทำกินได้ก็ยืด ยืดแป้งเสร็จก็ทำการบิด บิดซ้ายคนละข้าง อย่างนี้นะคะ บิดกันคนละข้าง เอาสวยๆหน่อยสิ โชว์ โชว์สื่อไม่มีสวย ไม่เท่ากันอีก แป้งช่างมัน โอเค แล้วก็ประกบกันก็จะเป็นก้อน เอา เอา เอาแผ่นใหม่แล้วกัน อันนี้ไม่สวย <laughs> อันนี้สวยหน่อย โอเค ยืดแป้งแล้วก็ทำการหมุนนะคะ หมุน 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 อ่า อันนี้สวยหน่อย โชว์ได้ วิดีโอก็คือสามารถตัดต่อคลิป แล้วก็เอาที่ไม่สวยออก ถ้าไลฟ์สดนี่คือเห็นชัดๆเลยว่า มันไม่สวยเลย มันไม่สวย แล้วก็ทำการ กบกัน สวยไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมาแตะๆนิดนึง เดี๋ยว น้ำ อยากจะทำไอ้นี่โชว์ขนม เอ่อ ขนมอะไร ขนม อะไรวะ ขนมครก นี่ได้แล้ว แล้วก็วางไว้ สั้นยาวแล้วแต่ถูกใจแล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะลองอันนี้ดูปาท่องโก๋แบบแตะๆ ได้ไหมอ่ะ อันนี้ไม่เคยลองนะ แตะๆทำไงวะ ทำตรงกลางเนาะ อย่างนี้ปะ ยืดๆก่อน แล้วก็แตะๆ อันนี้ลองดูนะคะ ยืดยืด ยืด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  แตะตรงกลาง อันนี้ลองดูนะ ปาท่องโก๋คู่จะเป็นคู่แบบไม่รู้ แล้วก็ยืดยืด เดี๋ยวค่อยลงเตาทีหลัง วางพักไว้ก่อน จะเป็นเปล่าไม่รู้ อันนี้ง่ายสุด ปาท่องโก๋เกียว เคยทำไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้โชว์วิธีและสูตร เมื่อวานทำสูตร วันนี้ก็มาทำโชว์ พับสอง ก็หมุนหมุนไปค่ะ สั้นยาวแล้วแต่ถูกใจนะคะ หมุนหมุนไปค่ะ คนละข้าง หมุนข้างนี้ อันนี้ก็หมุนคนละข้าง หมุนตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็จากตรงกลางมา ตรงนี้ อึ๊ด โอ้โห โอ้โห สวยงาม เออ เวลาโชว์ออกสื่อสวยๆอย่างเงี้ยโอเค ส่วนตรงเนี้ย เราก็โรยแป้งพักไว้สักห้านาที เดี๋ยวค่อยใส่ลงเตา วันก่อนคุณสามีเอาไปให้คุณแม่ทาน คุณแม่ก็ไม่เคยทาน มันมีปาท่องโก๋ที่เนี่ยเขาเขาคล้ายๆปาท่องโก๋เมืองนอกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ จำชื่อไม่ได้แต่โรยน้ำตาล เออ สูตรก็ต่างไม่ต่างจากปาท่องโก๋หรอก คิดว่าอย่างนั้น อุ้ย ดึงแรง สั้นยาว ยาว สั้นยาวน่าจะขึ้นอยู่กับการกะเนาะ หมุนหมุนค่ะ หมุนไป เดี๋ยวจะทำนี้จะทานกับโอวัลติน แล้วก็ปาท่องโก๋กินกับโจ๊ก เห็นไหมคะ ถนัดอันนี้ไง คุณสามีเอาไปให้คุณแม่ คุณแม่ชอบ เดี๋ยววันนี้จะทอดคุณคุณแม่ด้วย คุณลูกยังไม่ตื่น เฮ้ย ถ้าทำเป็นปาท่องโก๋แบบซาลาเปามันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ อันนี้ไม่สวย หั่นหน้า หน้าเกลียดไปหน่อย เอาอะไรพับไปเลยแล้วกัน ถ้ามัน ถ้ามันไม่หมุนเกลียวอย่างที่ว่าก็หมุนเอาเองแล้วกันนะคะ อืม อันนี้มันอาร์คลี่ ไม่เป็นไร อันนี้จะทำเป็นปาท่องโก๋แบบซาลาเปาได้ไหมเนาะ มัน เดี๋ยวลองดูก่อน มี มี มีงา หางาก่อน งาไปไหนวะ มีงาโรยด้วย เอามั่วดี อันนี้ อันนี้ อันนี้ออกสื่อคือมั่วดีนะคะ ลองดู <laughs> มันจะเป็นซาลาเปาหรือเปล่านี่ ปั้นเป็นก้อน ลองดู สูตรทำเองคิดเองมั่วเอง งาค่ะ งา <laughs> ดูนี่เป็นซาลาเปาไหมเนี่ย แปะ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  ลองดูสักก้อนหนึ่ง ตั้งกระทะรอไปละ เดี๋ยวกลางวันนี้ว่าจะทำพันฉะนะคะ กลางวันวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้ลมแรง มีลมคงไม่ได้ออกไปนอกบ้าน จะพาลูกไปข้างนอก เที่ยวนอกบ้านไม่น่าจะได้เพราะเสาร์อาทิตย์นี้ช่วงนี้ฝนตก ลมแรง ก็เลยไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวจะมาถ่ายไลฟ์สดโชว์ เฝ้าบ้านไป เดี๋ยววันนี้กลางวันทำพันชานะคะ เอ่อ ไส้กรอกปิ้ง ซาลาเปา ตะโรยงาไม่ติดไม่รู้เพราะอะไรสงสัยมันไม่ติดไม่หนึบ ก็ซาลาเปาเดี๋ยวลองชิ้นหนึ่ง อันนี้ปาท่องโก๋ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ Maman fini non Je je vais commencer maintenant เนาะ รอทอดให้คุณแม่ทานคุณแม่ตอนนี้เอ่อคุณแม่คุณหมอฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองทอดสักหน่อยสักสองตัวก่อนเนาะ เพลินรอลูกชายตื่นนะคะอาจจะยังไม่ทอดไม่ไม่ทอดหมดตอนนี้เพราะว่า รอลูกชายตื่นมาทานลูกชายชอบ ส่วนนี้ทำให้คุณแม่ทานก่อนคุณแม่อยู่ข้างบ้าน เฮ้ย ลูกตื่นแล้ว <laughs> ต้องรีบทำ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาป่วนอยู่หน้าโทรศัพท์เดี๋ยวนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เอาช่วงเวลาว่าง ตอนนี้จะไม่ว่างลูกชายตื่น อันนี้เริ่มไม่สวยละ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาโผล่หน้ากล้อง สามีไม่ชอบให้ลูกออกกล้องไม่ชอบให้ออกสู่สาธารณะเวลาทำก็วิดีโอก็จะเอาทำภาพเบลอๆ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาปั้นต่อเดี๋ยวขอไปดู เฮ้ยมาตื่นแล้วใช่ไหมเนาะเซอร์เลบอนเนาะ อีเซอร์เลบอนวิ่งมาแล้ว <laughs> ว่าไงลูก ตื่นแล้วเหรอคะ โอ้ยตื่นแล้วลูกชายตื่นแล้วนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวคุณแม่ไปทอดปาท่องโก๋ครับนี่
Attention, hein, attention.
เออเขาชอบปาท่องโก๋ค่ะ
Tu peux la
เออเตเลเปิดเตเลอูแวเตเลนี่ค่ะมีโจ๊ก โจ๊กหมูเราทำโจ๊กหมูไม่เป็นเอาแบบนี้ซื้อมาจากไทยรอบที่แล้วนะคะเดี๋ยวต้มใส่อันนี้คนเดียวกินโจ๊กลูกกับสาไม่กินอันนี้เดี๋ยวทอดปาท่องโก๋นี่นะคะ
C'est comment
Non, maman, elle est télé. Elle télécommande.
สองรอบแล้วไลฟ์สด ขอบคุณพี่เจพี่จุ๋มพี่เอนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าใครเข้ามารับชมบ้างด้วยก็เหมือนกันนะคะ โอ้ยไฟแรงไปหน่อยอันนี้ต้องเปิดไฟอ่อนๆจะไหม้
Ouais, mais c'est là.
นี่นะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยลองอันนี้ดิ
Allumer la télé avec ça.
ซาลาเปา
On va le faire. Et ça, c'est pour avoir les chaînes.
เอาสองชิ้นก่อนละกันเอาเป็น sample อืม จะเป็นซาลาเปาไหมนี่
C'est pas si vite.
Love love
Ouais.
Tu peux ouvrir ouvre the
Le quoi?
โจ๊ก Le riz เดี๋ยวโอเค มือไม่ว่าง <laughs> ลาแมงเชอแฟร์โอ้ซาลาเปา
Attends, j'arrive, hein.
<laughs> นี่นะคะ เอาแบบอันนี้ให้คุณแม่หมามองหมามองเดอโมมาลีคุณแม่สามีขอชิ้นเดียว เปิดไฟไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าไฟแรงแล้วมันจะเหลืองเหลืองแบบเป็นสีแบบเหมือนไหม้ต้องเอาเปิดเบาๆซาลาเปาค่ะ อุ้ยจะเป็นซาลาเปาไหมนี่ปั้นไม่กลม นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโจ๊กซอง เดี๋ยวจะใส่ไข่ด้วยนะคะ เอาสองอันก่อน ลูกชายตื่นแล้วเดี๋ยวก็ทอดให้ลูกชายได้ แล้ว
D'accord.
เดี๋ยวจะใส่โจ๊กซองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
Quoi?
Tu peux ouvrir
Ouais.
dans le casserole s'il vous plaît เออโจ๊กซองใส่ไข่ ไม่มีผักชีไม่มีต้นหอมไม่ใส่หมูกินง่ายๆทานคนเดียว Pour maman
Mhm.
นี่
Ouais. Comme ça?
Oui
Tout?
oui en tout
Tout, tout.
Oui เอ้ยกินกับโจ๊กซองนะคะ อยู่เมืองนอกก็เราก็มีโจ๊กกินนะคะ แค่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทำเองไม่เป็นขอโทษ <laughs> เดี๋ยวพอเดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่น้ำเยอะไปเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันโอเคเปิดไฟอ่อน แต่กลางวันนี่ทำพันชา ปิ้งไส้กรอก กิน อ่ะอ๋อทิชชู่ pour mettre เอ่อ parce que beaucoup de olive โอ้ยเดือดผุๆเลย ต้องทำมันข้นๆ โจ๊กซอง โจ๊กหมูเช้านี้กับปาท่องโก๋ฝรั่งเศส อยู่ไหนก็กินได้ ถ้าเรามี โอ้ย อันนี้เริ่มเหลืองละ ไปไหนละ คุณสา เดี๋ยวเหลืองไปไหมอีก เอ้า ใส่อันเก่าอืม บอกให้เอาไปเอากระดาษทิชชู่ หายไปไหนนี่ โอเค อันนี้ <laughs> ว้าวพิษปาท่องโก๋นะคะ อันนี้เริ่มจะเหลืองเกินไปต้องเอาจากเตานี้นะคะ เวลากินเดี๋ยวต้องฉีก อืม วาวิทวาวิทอุ้ย Tu choisis tu veux ça ou ça pour maman
Les deux, ouais, j'en prendrai un avec.
เด้อโอ้โหนี่
Euh,
pour maman นะคะ อืม
Merci.
De rien. Et pour vous? À tout à l'heure.
Je prends avec elle, ouais.
D'accord. Maman de et quand tu reviens chez
Non, un pour moi, un pour maman.
Oh d'accord. Et encore après?
Non.
Non?
Non. Moi, oui, moi, oui, mais pas.
Fini? อ๋อ อันนี้คือเดี๋ยวเขาไปกินบ้านแม่ก่อนนะคะ แล้ว ของแอนกับคุณลูกก็จะกินก่อนล่วงหน้านำไป ส่วนโจ๊กหมูเดี๋ยวนะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวสูตรสูตรเพื่อนๆถ้ายังไม่รู้ว่าทำยังไงก็เพื่อนๆก็ไปเปิดไลฟ์สดเมื่อวานที่ทำไว้ได้นะคะ แจ้งสูตรไปเรียบร้อยแล้ว วิดีโอก็ทำยังไม่ได้โพสต์ไลฟ์มาละอืม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ อร่อยด้วยทำได้เอง เดี๋ยวต่อไปต้องหาสูตรทำขนมครกละ ขนมครกเคยทำแต่ว่ามันไม่ค่อยจะเทบงไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อืมจูโจ๊กซองสิคะอืมโจ๊กหมู ถ้ามีหมูสับก็ใส่ลงไปเผอิญไม่ทัน เอาแบบนี้แหละ ใส่ไข่ลงไป ตอกไข่ก็จบเทนได้ เดี๋ยวหยิบไข่พูดแล้วหยิบไข่เลยละกัน วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เดี๋ยวรอวันจันทร์วันจันทร์มีเซอร์ไพรส์ วันเกิดคุณสา ไปแอบซื้อของขวัญมา จะรอดไหมเนี่ย มือเดียว เฮ้ย มือเดียว ลงไป ลงไป นี่ ถ่ายทำไปด้วย ร้อน โจ๊กไข่ ใส่ปาท่องโก๋โอ้ควันพุ่ง ความสามารถนะคะ ในการใช้มือให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่ปาท่องโก๋นะคะ ไอ้ซาลาเปาค่ะ ยังทอดไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยว ใส่งา เอ้ยเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน มันจะยืดยืดไหมเนี่ย ลองดู ไม่รู้จะยืดไหม มันน่าจะไม่โตเนาะ น่าจะเอฟเฟกต์เฉพาะไอตัวปาท่องโก๋เกียว อันนี้ปาท่องโก๋คู่มันจะ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะกองป่ะ อันนี้ไม่เคยทำ สูตรนี้ไม่น่าจะ work น่าจะได้เฉพาะ มันน่าจะไม่โตป่ะเนี่ย ปาท่องโก๋คู่ไม่ work นะคะ ต้องทำเป็นเกลียวค่ะ สูตรนี้น่าจะได้ เดี๋ยวลองดูก่อนมันโตไหมต้องรอ เดือดก่อน โตไหมเนี่ย ปาท่องโก๋คู่สองข้าง <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณโอฮองทีนะคะ <laughs> อยู่ฝรั่งเศส ทำปาท่องโก๋ทานค่ะ เฮ้ย <laughs> เอาอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ขอนำเสนอปาท่องโก๋เกลียวกับซาลาเปานะคะ ส่วนปาท่องโก๋คู่อ่ะ มันน่าจะไม่โตแล้ว ไม่เป็นไร เอา เอาแป้งไปทำปาท่องโก๋เกลียวค่ะ ง่ายที่สุดนะคะ สูตรรับชมได้ที่ ไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ นี่ได้โจ๊กแล้วนะคะ หลบมาก่อนไอมันร้อน นี่ จิ้มกับปาท่องโก๋ อืม ดูดู โอ้โห แต่โจ๊กนี่ซื้อซองมานะคะ โตะ นี่ค่ะ เหมามาสี่ซองจากประเทศไทย ปิดก่อน เดี๋ยวจะเดือดแรงเกิน ส่วนปาท่องโก๋คู่เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่โต เดี๋ยวก็จิ้มกิน ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมก็จะจบ ปาท่องโก๋แล้ว ที่เหลือก็ทำการทอดต่อแล้วก็ เอาแล้วแต่ถูกใจนะ จะเอาเหลืองแค่ไหน จะเอาเหลืองแบบกรอบกรุบฟันหัก หรือว่าจะเอาแบบไหม้ไปเลยก็ได้ หรือจะเอาแบบแค่นี้ อันนี้พูดตลกขำๆเล่นนะคะ จิ้มกิน นี่ จึ๊บ อืม ยั่ว ปาท่องโก๋ ส่วนอันเนี้ย ปาท่องโก๋คู่มันไม่บาน กินได้เหมือนกันนั่นแหละ ไม่เป็นไร บูบูบูเบี้ยวๆ มันไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่สูตรนี้ <laughs> โอ้ยขอบคุณแม่ แม่เข้ามารับชม ทำวิดีโอไว้ตั้งค่าไว้ออนแปดโมงใช่ป่ะ สามนาทีคลิป คลิปนั่งทำปาท่องโก๋โชว์ <laughs> ปรากฏว่า โชว์ไลฟ์ก่อน เดี๋ยววิดีโอค่อยโพสต์ <laughs> แม่ดู ดูปาท่องโก๋ โอ้ยคะ อ้าว อันนี้ลูกตื่นมาก็จะกวนๆ เดี๋ยวไปเปลี่ยนทีวีลูกแป๊บหนึ่งนะคะ เอาอันไหนลูก ดูเตเลอ่ะ อันไหนครับ ช่องไหนลูก เดี๋ยวเปลี่ยนเตเลแป๊บหนึ่ง อันไหนลูก ชัวซี่ บูเย่ไหม เอาไหม ฮะ
Bleu, bleu.
อันไหนอ่ะ
Oui, oui, oui.
บูเย่ เออเออ เออ เด็กคนนี้นี่ <laughs> โอเค เข้าครัวต่อ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ คุณ เอ่อ คุณน้อง <laughs> เอ่อ คุณแม่มิกิรับกี่ กี่ชิ้นคะ โจ๊กก็มีนะแม่มิกิ โอ้โห ครัว แม่มิกิมีโจ๊กด้วยนะ อื้อหือ ปาท่องโก๋ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ทอดแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวรอคุณสามีมากลับมาจากบ้านคุณแม่ คุณแม่ไม่สบาย คุณแม่ป่วย ก็เลยต้องไป เอาอาหารไปให้ทาน เดี๋ยววันจันทร์เนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์ ทำเซอร์ไพรส์ชวนเพื่อนพี่สาวคนไทยอายุหกสิบมา ช่วยทำกับข้าว สามีไม่รู้หรอกว่าเราทำเซอร์ไพรส์ เราจะจัดอาหารสำรอง เลี้ยงรอบเย็น แล้วก็ happy birthday เขาวันจันทร์ อุตส่าห์ไปแอบไปช้อปปิ้งมา ถ้าดูคลิปที่แล้ว ไปซื้อของเสื้อผ้าให้เขา ถ้าขับรถเองเป็นก็คงจะไปหลายที่หน่อยก็เมื่อวันวันก่อนนั่งรถเมล์ไป แล้วก็จะชวนพี่คนไทยกับสามีมาทานอาหาร คือสรุปแล้วคือพี่เขาช่วยช่วยทำกับข้าวนั่นแหละ แล้วก็กินกันตอนเย็น แล้วก็ไม่บอกสามีว่าจะชวนเขามา ที่เหลือเดี๋ยวจะไปปั้นต่อนะคะ รับกี่ตัวดีคะสามตัวสิบยูโรค่ะสามตัวสิบยูโรค่ะสิบยูโรเป็นเงินเท่าไหร่คะสี่ร้อยบาทค่ะ รับไหมคะสามตัวสิบยูโรขายเหมือนกับไอ้นี่ไงเอ่อข้าวต้มมัดเมืองนอกข้าวต้มมัดที่เมืองนอกก็คือที่วัดเขาขายอะธรรมดาประกบคู่อะสามมัดสิบสิบบาทใช่ปะหุ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย <laughs> อุ้ยนั่นอุ้ยร้อนไหมลูกมีมือน้อยๆมาแอบฉกนี่แหละค่ะหงับงับงับอืม <laughs> นั่นดูมือน้อยๆมาโอ้ยมันหิวนะเนี่ย <laughs> เข้าปากไปแล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ พี่จุ๋มพี่เอ คุณโอห่องที คุณมิกิเอ่อคุณแม่มิกิที่น่ารักนะคะ <laughs> ที่เข้ามารับชมคลิปเขาไม่ลงแต่เขามาชมให้บ่อยๆเลย น่ารักมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ อุ้ย <laughs> อันนี้ปิด <laughs> โทษนานอุ้ยอันนี้อย่าอย่ามองนะคะมันไม่ โม้มากนานนานไปหน่อย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้อย่าไปมองค่ะ โมแต่โม้ลืมดูมันไหมค่ะ เก็บเอาออกไป อันนี้ดูได้ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับชมสูตรได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย